รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าเราแบบฝ่าฟันอุปสรรคกันมานานมาก ทุกคนตั้งใจเต็มที่เลยนะครับ ตัวพี่ก็ ประสบการณ์แบบป้ายแดงก็จริง แต่ว่าก็ทุ่มเทสุดๆ ทั้งกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์นะครับ เพื่อจะ support พวกผู้กำกับนะครับ ต้องการอะไรพี่จัดให้หมดเลย เพราะฉะนั้นถึงวันนี้ปุ๊บเหมือนโล่งอกเลย นะครับแต่นี้ที่เหลือก็รอดู feedback แต่เราก็พยายามเราคาดหวังว่าผลลัพธ์ออกมาน่าจะดีแน่นอนเพราะเราเป็นกีฬา เป็น ซีรีส์คู่แฝดเรื่องแรกของโลกนะครับ ที่มีกีฬาสองชนิดอยู่ในเรื่องเดียวกัน นั่นคือวอลเลย์บอลและก็ยูยิตสูครับ คือเรื่องนี้ตั้งใจมากครับเพราะว่าเพราะว่าจริงๆซีรีส์ทุกเรื่องดีหมดเลยนะ เพราะว่าบ้านเราเป็นแหล่งผลิตซีรีส์ที่ดีที่สุดในโลก แต่ว่าของเรา ยอมที่จะทำเรื่องกีฬาเพราะหวังจะให้มันมีผลต่อเยาวชนด้วย คือได้รับความสนุกด้วย แล้วก็ได้รับความแบบบันเทิง แล้วก็ได้สาระแล้วก็เป็นประโยชน์ในการที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยเฉพาะยูยิตสูป้องกันตัวเองได้ แล้วก็ถ้าวอลเลย์บอลก็คือได้ออกกำลังกายครับ
ก็ในในเรื่องนะครับ ถ้าถ้าพูดถึงสัดส่วนเนี่ยเราแบ่งอ่ะกีฬาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เนื้อเรื่องหรือความแบบความบันเทิงอ่ะจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่ากีฬาเนี่ยมันเป็นมันต้องมีสองชนิดนะฮะก็เลยก็เลยต้องแบ่งประมาณนี้ส่วนความบันเทิงเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมไปเลยละหกสิบเปอร์เซ็นต์ให้ทำยากพอสมควรเลยครับ เพราะว่าเอ่อมันเป็นเรื่องความถูกต้องของชนิดของกีฬาแต่ละประเภทนะฮะแล้วก็เรื่องของ emotional ของนักแสดง การเล่นการเข้าคู่เคมีต่างๆ ผมว่ามันมันแต่ว่าผ่านไปด้วยได้ด้วยดีครับ แต่ก็ยากเหมือนกันนะ
เหมือนกันครับ
ผู้กำกับใช่ไหมอ่ะ
ก็ช่วยกันดูกับพี่บอลนะฮะสองคนก็
อ่ะทางทางเราแบบว่าร่วมงานกันแล้วรู้สึกว่าในเรื่องเออใช่
ใครใครดูก่อนใครดูส่วนกีฬาใครดูส่วน
ถ้าดูส่วนบท
เอ็น ซี
เออ
ก็ก็ก็ดูด้วยกันนะก็แบ่งกันดูก็คือหมายถึงว่าแต่ละซีนเราจะปรึกษากันก่อนว่าเราจะดีไซน์ออกมายังไงถ่ายจะใช้ช็อตไหนเล่าเรื่องแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ก็คือเราเราเราจะคือเราจะ
เราปรึกษากันตลอด
ปรึกษากันตลอด
ใช่ก็คือเหมือนจะพัฒนาจากบทไปอีก step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราได้โจทย์มาว่าให้เราให้ให้ทำ romantic comedy มันก็มันก็ยากสำหรับเราอยู่ในในซีรีส์กีฬานะฮะแล้วก็ตัวน้องๆนักแสดงเองก็ไม่ใช่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่
เป็นนักแสดง
นักแสดงตลกอะไรเงี้ยไม่ใช่นักแสดงตลกเป็นมือใหม่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นโจทย์ที่ยากสำหรับเราสองคนทีนี้นั่นแหละ เราก็เลยต้องเอาสิ่งที่ยากเหล่านี้มาทำให้เป็น comedy อะไรเงี้ยโดยเป็นซีรีส์กีฬามันก็เลย
ใน part ของกีฬามันแสดงจริงหรือว่าเอาแค่แสดงอย่างเดียวหรือว่าเล่นจริงเลย
ต้องจริงเลย
ไม่บอกว่าต้องไปเข้าคอร์สเรียนมีครูโค้ชอยู่ข้าง
ก็ก็น้องๆก็มีทักษะบ้าง
มันมันด้วยด้วยการถ่ายทำเราเล่าเรื่องกีฬาเนี่ย มันต้องเล่นจริงอยู่แล้วแต่ว่าส่วนไหนที่ เราจะเสียเวลาเราจะใช้เวลากับการถ่ายจริง การเล่นกีฬาจริงมากที่สุดของของของเรื่องนะครับ แล้วก็นานที่สุดแล้วก็ อยากจะให้มันดูออกมาสมจริงที่สุด
อี พี แรกเหมือนเปิดตัวละครครับปูปูไว้ก่อนนะฮะว่าเออมันจะเกิดเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนบุคคลเหล่านี้ในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ อี พี ต่อไปมันก็จะมีความจิ้นความสนุกความ ได้เห็นอ่าเรื่องราวต่างๆ มากขึ้นการการพัฒนาตัวละครมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มันเป็นอ่าแรกๆมันอาจจะดูซีเรียสนิดนึง แต่ว่าพอพอมันเริ่มคลิกแล้วเนาะมันก็จะกลายเป็น romantic comedy คือทุกคนได้เห็นความ ตลกโปกฮา สิ่งต่างๆ ที่เราให้มันเป็น comedy อ่ะอยู่ในซีรีส์
ก็ <clears throat> ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับไปในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าตั้งใจทำมากอย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นนะครับ แล้วก็งานนี้ใช้ถึงสองผู้กำกับเลยนะครับ แล้วก็ผู้กำกับที่มีผลงานด้านซีรีส์วายมาก่อนแล้วด้วย ซึ่งเรื่องนี้นะครับจะเป็นซีรีส์วายที่ สร้างชื่อเสียงประเทศไทยผมมั่นใจแน่นอน เพราะว่าเราเน้นคุณภาพมาก แล้วก็อย่างที่เรียนนะครับกีฬาเราก็เน้นเวิร์กช็อปจริง แสดงจริงนะครับ แต่ว่ามีบางบางอันก็ใช้เทคนิคการถ่ายทำช่วยเพื่อให้เพื่อให้มันดูความสนุกนะครับ ส่วนยิสุก็ฝึกจริงเลย เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยไม่มีพื้นฐานกีฬามาก่อน แต่มามาฝึกปุ๊บคิดว่ามันจะยาก แต่ว่าออกมาปุ๊บก็ไม่พ้นความสามารถของทีมงานพวกเราที่จะเค้นออกมาให้เป็นผลงานคุณภาพของปีเลยครับ ขอฝากยาวๆเลยนะครับ ให้ติดตามให้ครบถึง สิบสอง ตอนเลย รับรองอยากให้มีเรตติ้งกระฉูดกระฉูดนะครับ จะได้แบบว่าเป็น นำมาซึ่งชื่อเสียงประเทศไทยอยากเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเลยนะครับเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องกีฬามันสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้อีกอีกอีกแขนงหนึ่งได้เลยฝากแฟนๆนะครับ ติดตามผลงานเรื่องนี้ได้นะครับ TwinsTheSeries นะครับ ได้หลายช่องทางนะครับ ถ้าดูที่ดีทางดิจิทัลทีวีนะครับ ก็ดูที่ช่อง สาม นะครับ กด สามสิบสาม นะครับ แต่ถ้าดูออนไลน์ก็กดที่ สาม plus นะครับ แล้วก็สามารถจะดู worldwide ได้นะครับ ที่แอปพลิเคชัน GagaOOLala ครับ เพราะฉะนั้นทุกคนแบบว่าไม่ว่าจะช่วงว่างวันศุกร์หรือไม่ว่างปุ๊บเนี่ยสามารถรับชมของเราได้ทุกช่องทางแน่นอนครับ แล้วเดี๋ยวจะมีตามมาอีกหลายช่องทางนะครับ แต่ตอนนี้ได้สามช่องทางก่อน รับรองสนุกแน่นอนครับ ฝากด้วยครับ
สวัสดีครับ
แนะนำน้องคู่นะอ่ะน้องผู้หญิงคนเดียวก่อนแนะนำก่อน
สวัสดีค่ะ มีมี่ฤทัยพัฒน์นะคะ รับบทเป็นแซลมอนค่ะ
สวัสดีครับ ผมเฟรมฤชนนท์ศรีประสิทธิ์เดชาครับ รับบทเป็นซีและสไปซ์ครับ
สวัสดีครับ ผมและอันปัญญาแม็กเชน รับบทเฟิร์สครับ
สวัสดีครับ ผมยิมทัชนนท์ครับ รับบทเป็นแซมครับ
สวัสดีครับ ผมภูครับ รับบทเป็นพัน
สวัสดีครับ ผมตั๊ดทศวรรษนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นแจ็คครับ
สวัสดีครับ ผมเคนอภิวิทย์ครับ รับบทเป็นไม้นะครับ
ดีใจมากๆครับสำหรับส่วนตัวเฟรมครับ เพราะว่านี่ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของเฟรมด้วยครับ เราทุกคนผ่านการทั้งเรียน acting ทั้งการฝึกซ้อมวอลเลย์บอลเวิร์กช็อปทุกอย่างในระยะเวลาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา พอมาถึงวันนี้แล้วเราปลาบปลื้มเป็นอย่างมากครับ ที่เราได้เห็นตัวเองแล้วบนหน้าจอสักทีครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามจริง ๆ ครับ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายหนูมากๆ เพราะว่าตัวหนูตัวแซลมอนเองเนี่ยก็ไม่เคยเล่นซีรีส์เรื่องไหนที่ผู้ชายเยอะขนาดนี้มาก่อน และด้วยความที่เราอ่ะต้องเป็นผู้จัดการทีมด้วย เราก็ต้องคุมผู้ชายทุกคนในทีมให้อยู่ ซึ่งแต่ละคนก็ตัวแสบทั้งนั้นเลยค่ะ แกล้ง
ใครดื้อสุดคะ
แกล้งแซลมอนตลอด
ใครดื้อสุด
ใครดื้อสุด
ใครดื้อสุดเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
จับมาเป็นคู่
จะมีอยู่หลายหลายคนอยู่ค่ะ
ทุกคนเลยดีกว่า ทุกคนเลยดีกว่า
ทุกคนเลยดีกว่า
ถ้าจะพูดอย่างนี้ทุกคนเลย
ถ้าหนักๆสุดนะคะ ก็จะมีน้องทีมนะคะกับพี่โบตัสค่ะ
ครับ
ระหว่างถ่ายทำเรามีไงบ้างแซลมอนที่รู้สึกว่าเหนื่อยยากสำหรับเราเพราะผู้ชายก็ต้องเล่นกีฬาเราเป็นแค่หัวหน้าโค้ชเป็นหัวหน้าทีม
ผู้จัดการทีม
เป็นผู้จัดการทีม
เอ่อซีนที่คิดว่ายากที่สุดน่าจะเป็นซีนที่แซลมอนจะต้องทำตัวขรึมและดุดัน เพื่อให้ทุกคนในทีมฟังแซลมอน
ทำหน้าสิลูกดูดันแล้วนะ
กลัวแล้วกลัวแล้ว
กลัวแล้ว
กลัวแล้ว
กลัวแล้วกลัวแล้ว
กลัวแล้ว
อ่ะไม่ขยับมาทีละคู่เอาคู่แรกก่อนคู่หลัก
ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างการทำงานร่วมกัน ระหว่างถ่ายทำเป็นไปตามที่เราคิดไว้ไหมหรือว่ามันยากกว่า
เอ่อจริงๆก็ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ตอนแรกคิดว่าอาจจะยากกว่า
แล้วเป็นแบบไหนอะแล้วเป็นแบบไหน
ความแบบนี้
คิดว่าแบบมันน่าจะยากกว่านี้ เพราะว่า
นี่มันง่าย
เพราะว่าแบบเราพี่เฟรมแบบเป็นเรื่องแรกด้วย แล้วผมก็แบบเป็นแสดงนำเรื่องแรกด้วยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นการที่ต้องแบกรับบทที่น่าจะยากมากแล้วก็อาจจะแบบด้วยความเคมีหรือการติวตอนเราเรียนเวิร์กช็อปกันอ่ะมันแบบผลลัพธ์ออกมามันยังไม่ดีมากขนาดนั้น แต่พอเราแบบเริ่มสนิทกันเริ่มพยายามติวพยายามแบบ
ระหว่าง
เวิร์กช็อปกันเรื่อยๆ
ระหว่างที่เรา
เออ
ก่อนที่เราจะเปิดกล้องครับ เราก็แบบเฮ้ยเราจะเคมีเราจะเข้ากันไหมอะ
ใช่
แล้วพอเราได้เวิร์กช็อปเราได้มีกิจกรรมที่เราได้ทำร่วม
ไปเจอกันด้านนอกบ้างนอกจากไปงานอ่ะมันจะสนิทกันมาก
ใช่ สนิทกันมากขึ้น
เราก็เลยแบบรู้สึกว่าไม่ไม่ชวนผมไปกันสองคน
<laughs> เวลาแล้วแล้วเวลาพอเราเข้าซีนแล้วครับจะทำให้เราแบบเวลาเล่นกัน
อ่า
เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขินอายหรืออะไรเราก็
มันกลายเป็น
อย่างนี้เลย
กลายกลายเป็นสนุกมากขึ้นแล้วคราวนี้ก็แบบเวลาทำงานมันง่ายกันง่ายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ใน part ใน part ของเฟรม
ครับ
เราต้องเล่นเป็นแฝด
ใช่ครับ
มันต้องแบ่งอารมณ์ยังไงบ้าง
ครับ ในในความเป็นแฝดของเฟรมนะความเป็น mood ในส่วนของซีเขาก็จะ นิ่งขรึมพูดน้อยครับ พูดน้อยสุภาพ แต่พอเป็นสไปซ์ก็จะ
ขี้เล่น
ขี้เล่นหน่อย พูดเก่งนะครับนิสัยห้าวๆครับก็ character ก็จะค่อนข้างชัดเจนครับ แต่ว่าในการทำการบ้านเฟรมก็ค่อนข้างหนักมาก ไม่ใช่คำว่าค่อนข้างก็ต้องบอกว่าหนักมากเลย เพราะว่าเฟรมเองก็ต้องซ้อมทั้งวอลเลย์บอลแล้วก็ยูยิตสูครับทั้งวอลเลย์บอลและยูยิตสูเฟรมฝึกพร้อมกันมาเลยครับหนึ่งปีเต็มครับก็เหมือนเพื่อนทุกคนเหมือนกันครับก็
ใช่
ทุกคนก็ต่างฝึกวอลเลย์บอลนะหนึ่งปีเต็มครับแต่ของเฟรมก็จะมีพ่วงเป็นยูยิตสูเพิ่มเข้ามาด้วยครับ
อย่างคู่เราระหว่างฉากกีฬากับฉาก เอ็น ซี คิดว่าไหนยาก
ฉากกีฬายากกว่าครับ
ยากกว่า
เพราะ เอ็น ซี ก็
ง่ายกว่า
สบายอยู่แล้ว
คือว่า เอ็น ซี มันอยู่ในสายเลือดในกีฬามันต้องฝึกหรือว่ายังไง
ใช่ครับด้วยความด้วยด้วยด้วยนักกีฬาด้วยด้วยนักต้องบอกก่อนว่าด้วยนักกีฬาเราต้องใช้ performance
อืม
ใช่ครับเพราะว่าท่าทางแต่ละอย่างการทำออกมา ถ้าเราตีกันปกติเฉยๆก็ก็ได้ครับท่าสวย แต่ว่าถ้าอยู่ในกล้องท่าต้องสวยมากกว่าข้างนอก
ใช่
ความเป๊ะความมุมไม่ว่าจะกล้องตัวนี้หรือว่าเคลับครับก็ต้องทุกอย่างต้อง perfect เลย เราจะมาเหลื่อมๆนิดหน่อยไม่ได้เลยครับ
พอเป็นกีฬามันมีจังหวะเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยเราต้อง in character ด้วยเราต้องดูมุมกล้องด้วยมันเลยยากครับผม
ไหนจะ
ส่วน เอ็น ซี ก็สบาย
ก็คือลื่นไหลก็คืออยู่ในสายเลือด
ใช่ครับ
ก็คือ take แล้วก็ได้เลย
ก็คือ
เรียกว่าตอนตอนผม
เราเรา
ตอนผมเล่นผมไม่เราเราไม่เขินกันแล้วอ่ะเรากลายเป็นแบบ
แอบไปซ้อมกันมาใช่ไหม
เรา
ไอ้ซ้อมมันนอกรอบเราซ้อมยังไง
แอบไปซ้อมกันมาหรือเปล่า
ไม่ไม่เรา
ใครบอก
เอ็น ซี เราเรากี่ take
เราแค่
take เดียว
take เดียวแต่ว่าเป็นมุมกว้างมุมแคบแค่นั้นอ่า
take เดียวนี่คือยังไง
จบผ่าน
เราไว้ไปด้วยหรือว่าเรา มันอยู่ มันรู้สึกว่ามองหน้ากันแล้วมันไปเลย
จูเลยครับ
คือจริงๆรู้สึกว่า
ได้เลยเหรอ
ถ้า
ทำให้ดู
ใช่ไม่เอา ถ้าจะใช้ฉายจริงอ่ะเราอาจจะแบบไม่ได้ตัดมาเยอะขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความที่เราเล่นเป็น long take ไปเลย
long
เพื่อความเผื่อตัดเผื่ออะไรด้วยอะไรเงี้ย
แสดงว่าถ้าเป็น uncut ก็คือปล่อยไหล
ใช่ครับ
ปล่อยใจปล่อยจอย
ต้องลองติดตามดูครับผม Twins The Series
ปล่อยจอยปล่อยใจครับผม
ปล่อยใจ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 
อ่ะให้ฝากคู่เรา
ครับ
ครับก็อยากจะฝากคู่ของ
เฟรม
เรานะครับผม
กับไลอ้อนครับ
ไลอ้อนครับผมก็เขาเรียกว่าไงอ่ะ
ฝากติดตามคู่ของเราด้วยครับว่าความรักจะจบลงเช่นไร
เพราะว่ามันจะมีความสับสนระหว่าง ผมจะชอบคนที่เป็นแฝดคนนี้หรือคนนู้น
ใช่เพราะตัวเรานั้นก็ปั่นเขาหนักเหมือนกัน
ใช่ใช่ต้องลองไปติดตามดูครับใน Twins The Series สลับรักนักลูกยางครับ
ครับผม
อีกสองคน
สวัสดีครับผมตั๊ดนะครับทศวรรษสิงคโปร์ครับในเรื่องรับบทเป็นแจ็คครับ
ส่วนผมครับเทนอภิวิทย์ครับในเรื่องรับบทเป็นไมค์ครับ ก็ใน character ของไมค์ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บกดครับ ใช้ความรุนแรง อารมณ์ร้อนเลือดร้อนอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถูกรับความกดดันมาจากที่บ้านครับ ก็เลยแบบจะมีนิสัยที่ค่อนข้างรุนแรงนิดหน่อยครับผม
ส่วนผมนะครับก็เอ่อรับบทเป็นกัปตันทีมด้วย แล้วก็เป็นมือเซตนะครับก็จะทำให้มีความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำของทีมอะไรเงี้ยก็จะมีความเอ่อคอย support เพื่อนๆคอยช่วยเหลือเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆมีปัญหา คอยแก้ปัญหาให้เพื่อนๆอย่างเงี้ยครับ
เรื่องราวคู่เราเป็นไงเรื่องราวเส้นหลักอะ
จริง ๆ เส้นหลักอ่ะคือเหมือน
เส้นรักเส้นรัก
เส้นรัก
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 เส้นรักคือจริง ๆ แล้วอ่ะเราพูดได้ไหมคือมันไม่ได้มา
พูดได้เลยพี่ฟังได้
มันไม่ได้มาเพราะ
ความรักอะไม่ได้มาเพราะความรัก
ไม่ได้มาเพราะความรักมาเพราะ
เกลียดมาก่อน
ผลประโยชน์
ผลประโยชน์ครับ
เอาผลประโยชน์
มาเรื่องของผลประโยชน์
ผลประโยชน์
ก็คือเราเอา
เอาตัวเข้า
ร่างกายพีเข้าไปเขา
อุ้ย
บอกไม่ได้แล้วกันครับผม
ไม่ได้
รอดู
ถ้าปูมาขนาดนี้พี่ก็เล่าได้ลูกปูเข้าไปใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ครับก็คือ
จริง ๆ ก็มีเรื่องของผลประโยชน์มาด้วยครับ เพราะว่าผมผมเป็นมือเซตอะไรเงี้ยเขาก็จะอยากให้ผมแบบเซตบอลให้อะไรประมาณนี้ครับก็อาจจะมี
สร้างซีนให้เขา
ใช่ใช่ครับสร้างซีนให้เขาเขาอยากได้ซีนอยากได้ เพราะเขาเป็นคนที่แบบโดนกดดันจากที่บ้านอะไรเงี้ย
แสดงว่าเป็นรักแบบไม่เต็มใจหลังๆก็ลื่นไหลไม่เต็มใจกัน
หลังๆก็ยังไม่ spoil แล้วกันครับเพราะว่าอาจจะไม่ happy ending ก็ได้ อาจจะไม่ happy ending เหมือนคู่อื่นครับผม
แต่รับรองว่าแซ่บครับ
ก็ไม่ได้บอก happy ending นะ
อะไรนะ
คู่อื่นไม่ได้บอก happy ending นี่
ก็นั่นแหละถึงบอกให้ไปติดตามกันดูไงว่าจะออกมาเป็นยังไง
เขาบอกว่าคู่เรา เอ็น ซี หนักกว่าคู่เขาอีก
ก็ค่อนข้างหนัก
เดือดอยู่ครับ
เดือดมาก
เดือด
เน็ตขาดหรือว่าเล่
อร่อย
แจ็คแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือแจ็คผู้ฆ่าไม้
อร่อย
ด้วยความที่ว่าเอ่อ
เราต้องขิงเพื่อนสองคนสองคู่แล้วนะ
ด้วยความที่ว่าเราอ่ะเข้ามาแบบผลประโยชน์เนี่ยพี่มันก็ไม่ได้ต้องการเรื่องความรักอยู่แล้วอะเราไม่ได้ต้องการแบบ make love อะเราต้องการแบบแค่เซ็กอะเราก็เลยแบบ
แรงมาก
จัดจ้านในย่านนี้เลย
ล็อกเกอร์อย่างนี้ เออ
แรงมาก
ก็ดูเดือด
เราก็สามารถขิงชนะสองคู่นี้ได้เลย
ไม่แพ้แน่นอน
เครียดแล้วนะเครียดแล้วนะเดินจับมือใสๆเครียดแล้วนะ
หน้าซีดแล้วอะ
ได้เปล่า
หน้าซีดแล้วนะไม่รู้จริงๆ
ยิ้มแห้งแล้ว
แห้ง
หวานหวานมุ้งมิ้ง
จริงๆแล้วให้คู่ให้คู่เราฝาก
เออก็ฝากคู่ของแจ็คกับไมค์ด้วยครับรับรองว่าแซ่บเผ็ดมันครับผม
เอาเลยครับ
สวัสดีครับ ผมภูครับ รับบทเป็นทัน character ในเรื่องก็จะเป็นนักกีฬายูยิสูที่คอย support เพื่อนๆครับ แล้วก็รักในความถูกต้องครับ
ผมก็รับบทเป็นแซมครับผมเป็นน้องเล็กสุดในทีมครับเล่นตำแหน่งลิเบโร่ครับผมเบอร์สี่ครับผมก็ส่วนมากก็จะโดนแบบพี่ๆเนี่ยชอบชอบแกล้งชอบแกล้งแบบเออด้วยความแบบ
ทำไมชอบโดนแกล้ง
พี่ชอบ
ก็ก็ด้วยความที่แบบว่าผมอ่า character แบบน่ารักสดใสอะไรแบบนี้แบบไม่ค่อยมีพิษมีภัยไม่ค่อยมีแบบ
เราถามคนอื่นไหมว่าที่เราตัวใสๆไม่มีพายุทุกคนหน้าแบบ burn มาก
ไม่ไม่มีพิษมีภัยใช่ไหมครับผมแบบน่าจะแกล้ง
ใช่ใช่ใช่
มองบนเลยมองบนเลย
แสดงว่าคู่เราเป็นคู่ที่ใสที่สุดในบรรดาสองคู่นี้
ใช่ครับผมก็
ไม่เต็มปากเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ แต่ถ้าอยากดูแบบดูเด็ดเผ็ดมันก็ต้องดูย้อนหลังแบบ uncut อะไรแบบนี้ครับเผื่อเผื่อสู้พี่เขาได้บ้าง
เอาเป็นงั้นเส้นรักคู่เราเป็นยังไง
แล้วก็เส้นรักของคู่ผมก็คือผมช่วยเอ่อช่วย support ของทางสไปซ์อะครับ จนจนได้ไปเจอกับแซมครับในเรื่อง แล้วก็ตามจีบมาตลอด
ใช่ครับ
ช่วยเพื่อนแต่ได้แฟน
ต้องมาด้วยกันมันต้องปรับจูนยังไงบ้างเคมีคู่เรา
ก็ก็เยอะครับแรกๆก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ใช่ครับคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเขาก็คุยอีกเรื่องหนึ่งผมก็อีกเรื่องหนึ่งครับ
ใครเป็นคนคุยไม่รู้เรื่องนู่นหรือนี่
ไม่เขาเขาไม่รู้เรื่องผมก็ไม่รู้เรื่องแบบ ไม่รู้เรื่องทั้งสอง
แล้วนี่มาคนละดาวหรือว่าไง
คนละดาวครับ
อันนี้คุยกันรู้เรื่องแล้วใช่ไหม
รู้เรื่องพี่รู้เรื่องครับรู้เรื่อง
พอมันคุยไม่รู้เรื่องมันต้องคุยกันยังไงถึงให้แบบว่า จับมือเป็น partner กัน
ก็ผมผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมรับฟังอย่างเดียวแล้วกันครับให้เขาพูดเลยครับแล้วเดี๋ยวอันไหนผมเข้าใจเดี๋ยวผมตอบครับ
ใช่
อันพี่ถามนี้ตอนนี้คุยกันรู้เรื่องยัง
ไม่รู้เรื่องค่ะ
ไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่องรู้เรื่องบ้างครับรู้เรื่อง
ตอบไม่ไปเลย
อ่ะอยากให้คู่เราขิงอีกสองคู่ว่าคู่เรามีอะไรดี
ไปดิ
ครับก็
ขิงเลย
คู่
อย่าไปมองหน้าเขาสิเดี๋ยวกลัวเขา
คู่อื่นก็ดูเดือดกันไปเยอะแล้วครับคู่ผมก็เป็นความรักวัยใส
อ่า ใช่ครับไปใส
ใส่แล้วนะ
ๆใสๆครับใสๆทีนี้ก็ใสๆนะครับใสๆแต่ก็ ก็โอ้โห ต้องรอดูในแบบ uncut ว่าแบบมันจะใสจริงหรือเปล่าครับ
ติดตาม
ต้องรอติดตาม
เฟรมไปที่
ถ้า เอ็น ซี เลิศก็ต้องยกให้คู่นี้เลยค่ะ เพราะว่าคู่ของแซลมอนไม่ไม่ค่อยมีไม่มีฉาก เอ็น ซี เลยมากกว่า
เข้าวัดทำบุญถวายสังฆทาน
ประมาณนั้นค่ะ
ไม่สวยก็เหนื่อย
อาจจะเป็นซีนแบบ เป็นความเป็นความรักที่แบบว่าเราหวังดีกับเขา เขาเจอปัญหาอะไรมาที่ไม่สามารถแบบมาลงแข่งได้เราก็จะวางแผนทุกอย่างเพื่อที่ให้เขาแบบแข่งจนได้อะค่ะ
ก็ ฝากพี่ๆทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะ เอฟ ซี หรือผู้คนที่อยากจะมีความกระชุ่มกระชวยในหัวใจนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ Twins The Series สลับรักนักลูกยางครับ ชมได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มสี่สิบห้านาที ดูช่อง สาม กด สามสิบสาม แต่ถ้าอยากดูย้อนหลังแบบ ตื่นเต้นมากกว่านี้ให้กดที่แอปสามพัทนะครับ